หลังจากที่ Ford ได้ยกระดับมาตรฐานของรถกระบะขนาด หนึ่ง ตันให้สูงขึ้น ด้วยการเปิดตัว Ranger Raptor เมื่อเกือบ สาม ปีก่อน ค่ายรถยนต์ที่มีรถกระบะปิกอัพขนาดเดียวกัน ต่างก็ได้รับการจับตามอง ว่าจะมีการเปิดตัวคู่แข่งของ Ranger Raptor ตามออกมาด้วยหรือไม่ ซึ่งแต่ละบริษัทก็ไม่ได้ให้ความชัดเจนในเรื่องนี้มากนัก และต่างก็เฝ้าดูการตอบรับ Ranger Raptor ของตลาดว่าจะคุ้มค่าหรือไม่ ที่จะผลิตรถกระบะปิกอัพสมรรถนะสูงออกมาจำหน่าย และ Nissan ก็เป็นบริษัทแรกๆที่ออกมาแสดงความสนใจในตลาดนี้ และที่ผ่านมา Ford Ranger Raptor อาจจะไม่ได้ทำยอดขายแบบถล่มทลายเหมือนกับรถกระบะรุ่นมาตรฐานทั่วไป แต่สิ่งหนึ่งที่ได้กลับมานอกจากยอดขายก็คือ การยกระดับภาพลักษณ์ของแบรนด์ที่ช่วยกระตุ้นยอดขายในทางอ้อม ให้กับรถกระบะรุ่นมาตรฐานที่กำลังทำตลาดอยู่ ล่าสุดในระหว่างการแถลงข่าวเปิดตัวนิสสัน นาวาร่ารุ่นปรับโฉมใหม่เมื่อ สองถึงสาม วันก่อน อีวาน เอสปิโนซา รองประธานอาวุโส ฝ่ายวางแผนระดับโลกของนิสสัน ได้เปิดเผยกับสื่อยานยนต์ในออสเตรเลีย ว่าบริษัทให้ความสนใจ และกำลังศึกษาความเป็นไปได้ ในการผลิตนาวาร่ารุ่นสมรรถนะสูง ที่สามารถต่อกรได้กับ Ford Ranger Raptor ซึ่งถือว่าเป็นก้าวสำคัญสำหรับนาวาร่า เพราะมันคือการพัฒนาในด้านวิศวกรรมขนาดใหญ่ ที่ไม่ใช่เรื่องง่ายและใช้เวลาในการให้ได้มา ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมที่สุด นั่นหมายความว่าหากนิสสันตัดสินใจผลิตนาวาร่ารุ่นพิเศษนี้ขึ้นมาจริงๆ มันก็จะเกิดขึ้นกับนาวาร่าเจเนอเรชั่นต่อไป ซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสี่ หรืออีก สาม ปีข้างหน้าโดยประมาณ และในขณะนี้บริษัทกำลังพิจารณาในเรื่องนี้อย่างจริงจัง ซึ่งเอมานูเอล โทเลโด หัวหน้าทีมพัฒนาผลิตภัณฑ์ของนิสสัน ได้ออกมายอมรับว่า บริษัทได้รับแรงบันดาลใจในเรื่องนี้มาจาก Navara N-Trek Warrior ซึ่งเป็น Navara รุ่นพิเศษ ที่เป็นความร่วมมือกับบริษัทออสเตรเลียอย่างพรีมคาร์ ซึ่งบริษัทมีความประทับใจในสมรรถนะของรถรุ่นนี้ ในการเป็นรถกระบะสไตล์ออฟโรด แต่ในเรื่องของสมรรถนะและรายละเอียดบางอย่างแล้ว ยังถือว่ารถรุ่นนี้ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันกับ Ford Ranger Raptor ซึ่งมีการผลิตออกมาจำหน่ายจากโรงงานโดยตรง โดย Ranger Raptor นอกจากจะมาพร้อมช่วงล่างคอยสปริงเหมือนกับ Navara N-Trek Warrior แล้ว สิ่งที่แตกต่างออกไปก็คือการใช้แชสซีที่ถูกพัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะ ซึ่งรองรับระยะห่างของล้อที่กว้างขึ้น รองรับยางที่มีขนาดใหญ่ขึ้น มีระยะยุบของระบบกันสะเทือนที่มากกว่าเดิม ชิ้นส่วนที่ใช้กับช่วงล่างก็มีคุณภาพที่สูงกว่ามาก และโช้คอัพที่ใช้ก็เป็นของที่มีคุณภาพสูงอย่าง Fox และการที่นิสสันอยู่ในเครือพันธมิตรเดียวกันกับเรโนและมิตซูบิชิ การขยับตัวของนิสสันในเรื่องนี้จึงมีนัยสำคัญ ต่อแผนการพัฒนามิตซูบิชิไทรทันด้วยเช่นกัน นั่นหมายความว่า หากนาวาร่าสมรรถนะสูง ถูกผลิตออกมาจำหน่าย เราก็น่าจะได้เห็นมิตซูบิชิผลิตไทรทันจอมพลังออกมาจำหน่ายด้วยเช่นกัน พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ